FWD ประกันชีวิตสร้างภาพสุดเจ๋งด้วย AI รับเทศกาล Halloween เทรนด์ใหม่มาแรงในยุค Generative AI กลายเป็นเครื่องมือสุดฮิตสำหรับคนที่มีไอเดียเจ๋งๆ อยากลองสร้างภาพจากข้อความให้น่าดึงดูด ยิ่งในช่วงเทศกาล Halloween แบบนี้ มีอะไรให้เล่นสนุกๆอีกเยอะ อย่างตอนนี้ที่ FWD ประกันชีวิต ผู้นำด้าน Innovation เจ้าแรกในตลาดประกัน ที่นำ AI มาทำการสื่อสารอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปี ได้ create ไอเดีย Halloween Behind the Scene พาทุกคนไปดูชีวิตหลังเลิกงานของเหล่าผี หลังจากจบ Halloween ว่าออกไปใช้ชีวิตอีกด้านนอกจากเรื่องงานอย่างไรบ้าง โดยความล้ำของแคมเปญนี้คือการ create ชีวิตแก๊งผีขึ้นมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นมัมมี่ที่ขอเติมความหวานให้ตัวเองแดคูราที่ไปวิ่งฟิตหุ่น ผีน้อยที่ลองทำอาหารเมนูใหม่ๆ ผีแม่ชีที่ขอลองเล่นเครื่องเล่น แล้วกรี๊ดให้สุดที่สวนสนุก ซาตานสาวที่ไปเข้าคลาสโยคะปั้นหุ่น แม่มดที่ขอไปช้อปปิ้งในวันสบายๆ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต หรือผีตัวตลกที่ไปปั่นจักรยานชิลในสวน ซึ่งภาพสวยๆ ทั้งหมดที่เราเห็นนั้น ถูกสร้างขึ้นจาก Generative AI แบบ 100%สิ่งนี้ตอกย้ำการเป็นผู้นำด้านการใช้เทคโนโลยี AI ในการสื่อสารการตลาดที่ create งานได้สดใหม่และแตกต่าง ด้วยการใส่องค์ประกอบทั้งเทศกาลที่โดนใจ กับไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่มาจากมุมการใช้ชีวิตของคน โดยที่มาของความ create นี้ก็มาจากการที่แบรนด์เห็นชีวิตผู้คนในปัจจุบันที่ใช้เวลาไปกับการทำงานหนัก จนไม่มีเวลาให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตในด้านอื่นๆ เขาจึงอยากสร้างแรงบันดาลใจ และชวนทุกคนให้เวลากับตัวเองไปใช้ชีวิตให้เต็มที่ในช่วงเวลาหลังเลิกงาน ตามแนวคิดชีวิตคิดแล้วต้องใช้ของ FWD และพร้อมสนับสนุนดูแล เพื่อให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตได้อย่างหมดห่วง ใครจะไปคิดว่าเทคโนโลยี Generative AI จะสามารถสื่อสารไอเดียจากสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน ให้เกิดขึ้นได้อย่างสมจริง และสร้างแรงบันดาลใจได้มากขนาดนี้ เรียกได้ว่าน่าติดตามแคมเปญอื่น ๆ ที่จะตามมาอีกในอนาคตมาก ๆ นะ ส่วนใครที่สนใจเรื่องราวของ AI ก็คอยติดตามคอนเทนต์ Techhub กันได้เลย